ดีค่ะทุกคน เรามาแกงต้นอีบุกเตียงกันดีกว่า อีบุกเตียง อีบุกบุกเตียง อีลอก แถวอีสานแถวภาคเหนือเขาเรียกอีลอกนะ อีลอกไอ้นู้นอีลอกไอ้นี้แล้วแต่จะเรียกกันเนาะ แต่แถวใต้เขาเรียกบุกเตียง สาซื้อที่เขาทำมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาทำมาเรียบร้อยแล้วจ้ะ เรามาแกงกัน แกงแถวใต้เขาเรียกว่าแกงเลียงบุกเตียง แกงเลียงบุกเตียง แกงเลียงตัวนี้ต้องให้น้ำเดือดจ้ะ แกงไม่ดีคันปากบานเลยเธอ ใช้น้ำเยอะหน่อย นี่น้ำเนาะ เคยเกลือน้ำตาลชูรส ใส่ส้มระกำเปรี้ยวๆ ไอ้แกงพวกนี้ต้องตัดกับความเปรี้ยวจ้ะ ไปดูกันเลยจ้า ไปแกงกัน ใช้ไฟถ่านเด้อวันนี้แก๊สหมด ชุบชุบชุบ ร้อน ร้อนมือ เตามันใหญ่จ้ะ อังโลมันใหญ่ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเรามาปรุงกันนะจ๊ะ น้ำเดือดแล้ว รถ10 โลผ่าน น้ำเดือดแล้วเรามาแกงอีลอกกันเนี่ย ใส่เลย ใส่แล้วให้มันเดือดจนเปื่อยนะ แล้วค่อยเดี๋ยวค่อยมาปรุงกันจ้า ใส่แล้วเดือดเดือดปับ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 นะ เดือดเลยลงแล้วเดือดเลยจ้ะ แต่ถ้าเราแกงน้ำเย็นๆ มันจะคันไอเนี้ย ต้องตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะจ๊ะทุกคน แล้วก็ค่อยแกงเด้อ ค่อยต้มค่อยลวกกันเด้อ ได้ลวกต้มให้สุกให้ดี แล้วค่อยปรุงเครื่องจ้ะ ออกใหม่ๆอย่างเงี้ยอร่อยหอม เดือดจัดมาก ให้เปื่อยก่อนนะคะทุกคน ยังไม่เปื่อยหรอก เดี๋ยวพอเปื่อยแล้วสามาปรุงรสนะ ปรุงว่าไม่มีอะไรมากมาย แกงจืดแกงเลียงภาคใต้อะ แกงเคยเกลือเขาเรียกแกงเคยเกลือ อร่อย ผักป่าเนาะ ปีมีครั้งในของพวกนี้ ที่ไม่มีอยู่บ่อยๆ เริ่มเปื่อยแล้วเรามาใส่เครื่องปรุงกันนะคะทุกคน นี่เคยเกลือน้ำตาลชูรส ใส่ลงไปเลย ลงมือทำเลยสนุกแท้นะ ถ่ายข้างนอกเราจะตั้งกล้องไม่ได้ ระกำเดี๋ยวเราบีบใส่ รถ10 ล้อผ่าน เราบีบเลยจ้ะบีบใส่ บีบใส่บี้ใส่เลยจ้ะ ตกไปแล้วหนึ่งลูก มันจะหอมใส่ระกำนี่หอมอร่อย ความหอมเริ่มมาแล้วจ้ะ ชิมรสชาติดูก่อนเนาะ นี่เปื่อยแล้วนะ เปื่อยแล้วนะจ๊ะนี่ไงเปื่อยแล้วจ้ะรถเทรลเลอร์ผ่าน รถมาจากท่าเรือ บ้านสามันเป็นถนนสายผ่านไปท่าเรือไงชิมรสชาติแล้วแซ่บตาหน้า ได้แล้วนะจ๊ะนี่อ่ะ ระกำจำชอบไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่เลยวะ แล้วความเปรี้ยวก็ไม่ออกทีไม่รู้นะ ได้แล้วจ้าแกงอีลอกหรือแกงบุกเตียง เคยเกลือบุกเตียงจ้า
เกงเคยเกลืออีบุกหรือว่าอีลอกกับระกำก็เสร็จแล้วนะคะ เกงเคยเกลืออีลอกใส่ระกำจ้า แกงระกำใส่อีลอกก็ได้ แกงอีลอกใส่ระกำก็ได้ สองตัวนี้มันจะเข้ากันก็จะหอมอร่อยจ้า ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาบ้านสาสาวใต้นะคะทุกคน รักทุกคน love love